และทั้งหมดคือสินค้าที่หนูได้รวบรวมในตลอดระยะเวลามากถึงครึ่งปี เพื่อให้คลิปนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Irin Gems นะคะ อาณาจักรของหลุดจำนำที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรีค่ะ ในรอบนี้หนูไอรินจัดของสวยๆมาให้พี่ๆ เรียกว่าสาวๆที่ชอบสีของสีชมพู สีชมพูอมส้มต้องว้าวกันแน่ๆ เพราะว่าในรอบนี้หนูไอรินได้คัดสรรพลอยตระกูลคอรันดัมที่มีสีหวานที่สุดสวยที่สุดอีกหนึ่งสีที่หลายๆคนอยากได้ หนึ่งในนั้นคือ padparadscha และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Pink Sapphire รวบรวมมาให้พี่ๆแล้วจัดเป็น padparadscha สักกลุ่มหนึ่ง Pink Sapphire อีกกลุ่มหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลพี่ๆตั้งใจชมตั้งแต่ชิ้นแรกยันชิ้นสุดท้าย เพราะว่านี่คือโอกาสเดียวที่พี่ๆจะได้ของดีของนำเข้าจาก Auction House Japan ฉะนั้นจะสวยงามแค่ไหนเรามาลุยกันเลยค่ะ ขอเริ่มกันที่วงนี้เลยค่ะ สิ่งที่พี่ๆเห็นเห็นไหมคะ จากสีเนี่ยจะเห็นว่ามีความส้มอมชมพูอยู่ไม่น้อย และน้องมีใบรับรองจากสถาบัน จี อาร์ เอส เรียกว่าเป็นระดับ World Class เลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ตัว padparadscha เม็ดนี้นะคะ มีความใสจนน่าสนใจมากๆ ที่สำคัญ shading ของเขาเนี่ยเป็นออกสีโอโรสนะ ในใบ cert เขาจะระบุว่าเป็น pinkish orange พี่ๆจำไว้เลยว่าถ้า wording ตัวไหนนำหน้าคือสีที่ soft กว่าอ่อนกว่า ถ้าตัวสีไหนเป็นสีตบท้ายจะเป็นสีที่แข็งแรงกว่า อย่างเม็ดนี้เขาเขียนว่า pinkish orange หมายความว่าสีส้มนำ และหลักๆเลย สีส้มนำเป็น type ที่หลายคนจะมองว่าคล้ายกับสีพระอาทิตย์อัสดงมากที่สุด ถึงมีนิยามว่าพลอย padparadscha เนี่ยถ้าซื้อต้องซื้อให้รู้สึกว่าเหมือนสีของพระอาทิตย์อัสดงนั่นเอง
รายการที่ หนึ่ง แหวน padparadscha เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์น้ำหนักทองชั่งรวมกับพลอย สามจุดเก้าหนึ่ง กรัม มีเพชรรวม หกสิบเอ็ด เม็ด ศูนย์จุดหกสาม กะรัตน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในระดับ วี เอส พลอย ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตหน้ากว้างของแหวนที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ปรับขนาดลดลงหรือเพิ่มเติมฟรี สาม เบอร์ เพิ่มเติมเบอร์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปล่อยต่อที่ราคา แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ด้วยรูปแบบรูปทรงต่างๆของพลอยหนูบอกเลยว่าเม็ดเนี้ยมีความใสเป็นพิเศษสวยเป็นพิเศษลงตัวที่สุดอีกทั้งในเรื่องของการดีไซน์ดีไซเนอร์ของแหวนวงนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีนะเรามองว่าเป็นการประกอบในส่วนของเพชรแฟนซีที่เอามาทำลูกเล่นเป็นองค์ประกอบเป็นบริวารยกระดับของพลอยทำให้ดูสวยขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะมากันถึงรายการที่สองก็ยังเป็นส่วนของ padparadscha อยู่นะคะโดยชิ้นที่สองเนี่ยก็จะมีสีหรือ shading ที่ opposite เลยเรียกว่าเป็นตรงกันข้ามกับสีของรายการที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นโทนอมชมพู ชมพูจ๋ามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีใดหนูบอกเลยว่าความเป็นพระราชาเนี่ยมันเป็นความสมดุลระหว่างสองสีอยู่แล้วนะคะหนึ่งจะต้องมี base สีชมพูสองจะต้องมีสีส้ม การผสมผสานในเนื้อสีที่มากหรือน้อย มันก็จะกลายเป็นว่าเห็นสีไหนชัดกว่า เห็นสีไหนน้อยกว่าสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าฉ่ำและนะคะสำหรับแหวนวงนี้ดีไซน์ออกมาเรียบหรูดูแพง อีกทั้งมีใบรับรองจากสถาบันนี้เลย เอ ไอ จี เอส นะคะ ด้วยดีไซน์ของแหวนวงนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ ความเป็นอัตลักษณ์ของแหวนที่มันบ่งบอกคุณสมบัติความหายาก คือเม็ดนี้ฟังให้ดีนะ เป็นพลอยดิบค่ะ พี่ๆลองดูใบ cer ไปพร้อมๆเรานะ ตัวนี้สีเห็นไหมคะ มาดูกันที่สีก่อน orangey pink เมื่อกี้หนูบอกแล้วว่า wording ของสีไหนอยู่ข้างหลัง คือแสดงว่าสีนั้นจะหนักมากกว่า แหวนวงนี้ระบุว่าเป็น orangey pink หมายความว่าส้มอ่อนกว่า pink นะ และถิ่นกำเนิดพลอยแน่นอนค่ะมาดากัสการ์ทาง เอ ไอ จี เอส เขาให้สเกลไว้ว่าสีแบบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสเกลของพัดพาราชา เรามองด้วยตาเราอาจจะมองว่าไอ้เนี่ยมันเป็น pink sapphire หรือแบบเป็นพลอยสีชมพูอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย แต่เมื่อเวลาเข้าแลบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มีการใช้นะคะการตรวจสอบคลื่นสีแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติทางสีแล้ว เราพบว่ามีทั้งสีชมพูและสีส้มในสภาวะที่สมดุล ตัวนี้ถึงจัดว่าเป็นพัทราชาไม่ใช่ pink sapphire นะ แล้วก็เม็ดนี้สำคัญมากเลย no indication of heat treatment ยิ่งทำให้มันดูแบบดู rare หนักขึ้นอีตรงนี้แหละ และที่สำคัญคือน้องเม็ดละหนึ่งกะรัตกว่า จัดว่าหายากมาก
รายการที่ สอง แหวนพัดพาราชาดีเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่ สี่จุดสามห้า กรัม เพชรทั้งหมด สิบสี่ เม็ด หนักรวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาด วี วี เอส ตัวพลอยหนัก หนึ่งจุดศูนย์สอง กะรัตแหวนมีหน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร แหวนมีไซส์อยู่ที่ ห้าสิบสาม ครับ ปรับขนาดเพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ หากเกินกว่า สาม เบอร์ ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาท ขอส่งต่อที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ใครไม่รับไม่รู้ แต่คนที่สะสมอยู่กรี๊ดแน่นอน เพราะราคาแบบนี้ไม่ได้หาเจอที่ไหนง่ายๆนะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้หนูต้องร้องว้าวแบบหนักมากเลย เพราะว่านี่คืออีกหนึ่งสีที่มันมีความชัดเจนในเรื่องของชมพูอมส้ม ส้มอมชมพู เป็นของพัดพาราชาอย่างเด่นชัดมากที่สุดอีกหนึ่งอัน รวมถึง sizing ของพลอยเป็นไซส์ใหญ่และ shape หยดน้ำจะคือเรียกว่าโชว์เปลือยโชว์พลอย อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นเลยที่อยากจะ recommend เพราะว่าไซส์ของพลอยมากถึงหนึ่งกะรัตหกสิบสอง นะคะ ตัวนี้ความสวยงามของเขาอยู่ที่เม็ดพลอย และก็ความคุ้มค่าในเรื่องของราคาค่ะ แน่นอนว่าตัวพลอยเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก sizing ของพลอยจัดว่าเวลานี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยแล้วนะคะ ไซส์เกินกะรัตและตัวนี้ชัดๆเลยว่าสีเป็นหนึ่งในสีสเกลของพัทราชา ตัวนี้เขียนว่า Orangey Pink Sapphire เป็น Natural พัทราชา เป็นพลอยเผาเก่าจากมาดากัสการ์
รายการที่ สาม แหวนพัดพารัชชา เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้า จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์มีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสามหก กรัม แหวนประดับด้วยเพชร สี่สิบแปด เม็ดหนัก ศูนย์จุดสี่สอง กะรัตพลอย หนึ่งจุดหกสอง กะรัตหน้ากว้างที่หนึ่งเซนติเมตรไซส์ของแหวนอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ครับ หากเกิน สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาท โดยที่แหวนวงนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
จากรายละเอียดที่ฟังทั้งหมดเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันถูกขนาดไหน ถ้าคิดว่าถูกพี่ๆรีบเก็บทุกวันนี้padparadscha มันคือการลงทุน ทุกชิ้นมันคือมรดก ทุกชิ้น value added แน่นอน หนูบอกเลยว่าทุกปีpadparadscha ขึ้นราคาแบบไม่เคยหยุดนะคะ เรามาถึงรายการที่หนูไอริน proudly present มากที่สุด เป็นหนึ่งในชิ้นที่เป็นของเด็ดของpadparadschaในรอบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ พี่ๆเห็นดีไซน์แล้วอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหดีไซน์ทำไมแบบแจ๋วจังเลยมันดู cool มาก มันดูพิเศษ มันไม่เหมือนแบบว่าแหวนวงอื่นๆเลยนะ ตัวนี้มันดูมีเรื่องเล่า เป็นพลอยที่สีส้มส้มส้มเหมือนพระอาทิตย์อัสดงอีกหนึ่งชิ้น แต่ตัวนี้บอกเลยนะคะ มีcharacter พิเศษ จะพิเศษแบบไหนหนูไอรินขอโชว์ใบ cer ก่อนเลยค่ะ และนี่คือใบ cer ของสถาบัน จี อาร์ เอส นะคะเป็น Swiss Lab ต้องบอกว่าตัวนี้ติด ranking top สาม ในเมืองไทย แล้วก็เป็นระดับ global ด้วยนะ และเม็ดนี้ค่ะ คืออย่างที่เห็นว่าเราจะเห็นได้ด้วยตาแล้วว่ามันออกไปทางสีส้มเนาะ rose มากกว่าจะเป็น pink แน่นอนเห็นไหมใบ cer เขียนว่าเป็น natural pinkish orange sapphire หรือ natural padparadscha หลักๆเลยค่ะตัวนี้ค่ะ สีของเขาเนี่ยเป็นสีที่โดดเด่นมาก แล้วก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกับยามพระอาทิตย์อัสดงมากที่สุด คือยามที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สีนี้มันคือสีพระอาทิตย์ยามเย็น เป็นสีsignature padparadscha ดังจากสี sunset ตัวอื่นแม้กระทั่งตัวแรกนะคะ คล้ายคือมันอยู่ใน shading ของ sunset แต่มันไม่ชัดเป๊ะเหมือนชิ้นนี้ นี่คือ Original Sunset ค่ะ
รายการที่ สี่ แหวนpadparadscha เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด กรัม ประดับเพชรทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เม็ด หนึ่งจุดสองห้า กะรัตเพชรน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดที่ วี เอส ถึง วี วี เอส พลอย หนึ่ง เม็ดหนัก หนึ่งจุดสี่เก้า กะรัตหน้ากว้างของแหวน สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร และไซส์แหวนอยู่ที่ ห้าสิบสาม เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ หากเกินกว่า สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ หนึ่งพัน บาทครับ ขอส่งต่อที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
สำหรับท่านที่เป็นนักสะสมอยู่แล้ว เป็นคนที่เก็บพลอยอยู่แล้ว จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถูกเหลือเกิน หาได้ยังไง และนี่คือวงปิดจบสำหรับpadparadschaในคลิปนี้ หลุดจากชิ้นนี้ปุ๊บ เราจะไปต่อ Pink Sapphire กันเลย และนี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่มีคุณสมบัติของ Sunset padparadscha เป็นสี Signature หรือสียามพระอาทิตย์อัสดง เราจะเห็นในมุมมองที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ใกล้ชิดพลอย Sunset แท้ๆ และเม็ดนี้เหมือนเดิมค่ะ มีใบ cer ของ จี อาร์ เอส ให้ พี่ๆในใบ cer เรามาดูพร้อมกันแล้วพี่ๆไปดูตรงคำว่า color นะคะ pinkish orange แน่นอนถ้าจะเป็นสี sunset หรือสีที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยมันจะหนักส้ม เคยเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเป็นสีชมพูไหมไม่เคยเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบโอ rose เป็นสีส้มแบบส้มแบบโหมันเตะตามากมันสวยจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะและนี่คือหนึ่งในสีที่ทุกคนตามหาโดยเฉพาะนักสะสม
รายการที่ ห้า แหวนพัดพารัชชา เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักรวม หกจุดแปดแปด กรัม เพชรรวมหนัก หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต พลอย หนึ่ง เม็ดหนัก ศูนย์จุดหกเจ็ด กะรัต แหวนมีหน้ากว้าง สองจุดสอง เซนติเมตร ไซส์แหวน ห้าสิบสามจุดห้า เพิ่มลดขนาดฟรี สาม เบอร์นะครับ ขอส่งต่อที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
สำหรับตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่พี่ๆจับต้องได้มากกว่าตัวที่ผ่านมาเพราะว่าในเรื่องของ sizing มันทำให้ประหยัดไปเยอะเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันทั้งหมด ห้า รายการไล่กันตั้งแต่ชิ้นแรกเลยไหมอ่ะอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นสีส้มอมชมพูละกันตัวนี้ชมพูอมส้มรายการที่สอง รายการที่สามค่ะตัวนี้จะหนักแบบว่าส้มอมชมพูเหมือนกันนะคะเป็นหยดน้ำตัวนี้ไซส์ใหญ่ถ้าใครชอบคุ้มรายการที่สี่ค่ะเป็น sunset นะคะเกือบสองกะรัตอยู่เนาะรายการที่ห้าตัวนี้ก็เป็น sunset size อยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดตังค์หนูไอรินเทียบให้พี่ๆดูแบบนี้แล้วนะคะดู filing ทั้งหมดทั้งมวลนะพี่ๆก็คงจะตัดสินใจกันได้แล้วแหละว่าจะรับชิ้นไหนหรือไม่แน่เอ๊ะจะรับกี่ชิ้นดีอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้กรุ๊ปของพัทพาราชาเนี่ยห้าชิ้นพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกรุ๊ปของ Pink Sapphire กันบ้างซึ่งบอกเลยว่า Pink Sapphire รอบนี้อลังการงานสร้างแล้วก็คือเป็นของดีทุกรายการเลยค่ะเรามาคั่นกันหน่อยนะคะอารมณ์ต่างหูกันบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราลุยแหวนกันมาตลอดห้าวงและเบรกรายการที่หกเป็นต่างหูหน่อยนะคะอันนี้ให้ดูว่าต่างหูดีไซน์อย่างเท่เป็นต่างหูลักษณะแบบกึ่งห่วงตัวสปริงนะเป็นโอเมก้างับตัวนี้ปึ๊กนะแล้วหนูบอกเลยว่าตัวนี้ดีไซน์เดิมมาจากทางญี่ปุ่นแบบนี้นะคะพี่ๆไม่มีก้านมาให้คือเป็นต่างหูแบบเสียบงับได้เลยนี่หนูหนูแอบเสียบงับให้ดูแบบนี้นะคะหนูคิดว่าถ้าพี่ๆท่านใดไม่มั่นใจสำหรับคู่นี้นะที่เสียบงับแล้วแบบเกรงว่าจะหลุดนะเดี๋ยวเราทำก้านให้สักอันหนึ่งดีกว่าทำก้านให้พี่เวลาใส่จะได้รู้สึกแบบเออมีอะไรยึดกับใบหูหน่อยนะคะทำฟรีนะทำฟรีทำก้านให้อันนึงแต่สำหรับบางคนที่แบบไม่ได้เจาะหูไม่อยากต่อก้านก็รับแบบนี้ไปเลยสำหรับรายการนี้ค่ะเป็น Pink Sapphire พลอยทั้งสิบเม็ดตรงนี้สีเป็นสีที่แบบว่าสวยยกล็อตที่สำคัญในสิบเม็ดตรงนี้มีทั้งพลอยเผาเก่าและพลอยดิบค่ะผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยไม่ว่าจะดิบหรือเผาเก่าบอกเลยว่าทั้งสองแบบนี้คือเป็นแบบที่ทุกคนตามหาใบ cer ของ ไอ จี เอ รับรองให้ด้วยนะคะว่าพลอยทั้งหมดสิบเม็ดนี้เป็นพลอยแท้ Pink Sapphire จากมาดากัสการ์ค่ะ
รายการที่ หก ต่างหู pink sapphire จากมาดากัสการ์เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักรวมทั้งหมด สิบสามจุดสามศูนย์ กรัม ต่างหูประดับด้วยเพชรจำนวน สี่สิบสี่ เม็ด สิบสามจุดสามศูนย์ กะรัต น้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในระดับ วี เอส พลอย สิบ เม็ด น้ำหนักรวม แปด กะรัต ความยาวของต่างหูอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร หน้ากว้าง หนึ่ง เซนติเมตรครับ ขอส่งต่อที่ราคา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
เป็นราคาที่จริงใจมากๆ และหนูอยากให้พี่ๆได้รับไปนะคะ จะได้รู้ว่าโอ้โห ราคาขนาดนี้หนูไอรินให้มาเนี่ยเห็นของจริงมันคุ้มขนาดไหนเนาะต่อมารายการที่ เจ็ด ค่ะ หนูไอรินขอมาปล่อย pink sapphire ไซส์กะรัตครึ่งที่สีฉ่ำวาวมากๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสเกลของพลอยที่มีคุณสมบัติสวยงามเหลือเกินนะคะ เนื่องจากว่าพลอยของเขาเป็นสีแบบชมพูชมพูชมพูแป๋นๆเลย เห็นไหมด้วยสีของเขาดีแล้วหนูไอรินเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาก็จะเห็นว่าพลอยมี firing ที่แบบงดงามมากๆ อย่างชิ้นนี้มีใบ cer ของสถาบัน Gemnic Gem Lab Center เป็นสถาบันของเราเองนะคะ ตรวจสอบให้เลย แล้วก็บอกเลยว่าเป็น pink sapphire ที่มีสีชมพูจ๋าๆเลยเป็นพลอยเผาเก่าของมาดากัสการ์เนาะ
รายการที่ เจ็ด แหวน pink sapphire ตัวเรือนมีเปอร์เซ็นต์ทองที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักของแหวน สามจุดสามแปด กรัม ประดับด้วยเพชร เจ็ดสิบเจ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดสองแปด กะรัตน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาด วี เอส พลอย หนึ่งจุดห้าสอง กะรัตหน้ากว้าง แปด มิลลิเมตร ไซส์แหวนอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า ครับ เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ หากเกินชำระเบอร์ละ แปดร้อย บาท ส่งต่อที่ราคา แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รายการนี้ราคาถูกแสนถูกดีแสนดี ปกติสเกลพลอยเผาเก่า ไซส์กะรัตครึ่ง หนูต้องเรียนว่ามันไม่ค่อยมากับราคานี้เท่าไหร่ เรียกว่าเป็นราคาต่ำแสน น้อยมากที่จะเจอ วันนี้พี่ได้เจอ และหนู recommend ด้วยว่าเม็ดนี้ของดีนะคะ เม็ดนี้และดีไซน์ของวงนี้ ชนะเลิศชนะใจหนูไอรินที่สุดเลยค่ะพี่ๆ ดูสีของน้องซะก่อนนะคะ คือชมพูชมพู pink เป็น pink แต่เป็น pink ที่ดูมีเสน่ห์มากๆ น้องมีความหวานและมี firing แบบกระจาย ทุกองศาทุก movement พี่ๆดูนะ หนูบิดซ้าย บิดขวา บิดไปทางไหนพี่ๆก็จะเห็นว่าพลอยดูระยิบระยับเพราะ firing ดีมาก ที่สำคัญเนื้อพลอยสะอาดแบบมากๆเลย ตัวนี้มี certify ของสถาบัน จี ไอ ที ค่ะพี่ๆ ระบุชัดเจนว่าเม็ดนี้เป็นพลอยเผาเก่า ไม่ได้ระบุถิ่นกำเนิด เพราะเชื่อว่าบางทีมันก็จะไม่มีทรายหรือว่าตัวที่สามารถระบุหรือ ident ได้ ถ้าพูดโดยรวมคือโอ้มันสะอาดนั่นเองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้เป็น shape ของ Cushion Modified Brilliant
รายการที่ แปด แหวน pink sapphire เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่งเจ็ด กรัม ประกอบด้วยเพชรจำนวน สี่สิบสอง เม็ด รวม สองจุดสองสี่ กะรัตน้ำ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ความสะอาดอยู่ในระดับ วี เอส ถึง วี วี เอส พลอยหนัก หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัตหน้ากว้าง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร แหวนมาในไซส์ ห้าสิบสอง เพิ่มลดขนาดฟรี สาม เบอร์ ขอส่งต่อที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ถือว่าเป็นตัวโชว์ตัวสะสมอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ราคาน้องก็ถูกด้วยนะคะ ก็อยากให้พี่เก็บกันเนาะต่อมาค่ะชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้คือเป็นรายการที่ เก้า ฉะนั้นเนี่ยวงสุดท้ายเนี่ยพี่ๆคิดดูถ้าเป็นวงสุดท้ายเนี่ยแน่นอนเราโชว์ของสวยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้ววงสุดท้ายอ่ะมันต้องดีกว่าเขาเพื่อน เพราะว่าสวยมาตลอด ถ้ามาวงสุดท้ายด้อยกว่าใครเนี่ยอายเขาแย่เลย นี่คือวงที่ดีที่สุดในรอบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เพราะอะไรเรามาดูใบ cer ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ เป็นใบ cer สถาบันของ จี อาร์ เอส และพี่ๆดูแบบก่อน แน่นอนพลอยเม็ดนี้เม็ดใหญ่ แล้วเป็นสเกลของ Pink Sapphire ฟังดีๆนะ มากกว่านั้น เม็ดนี้เป็นพลอยดิบไซส์ไม่ต่ำกว่า สองกะรัตดูใบ cer นะคะ Comment no indication of heat หรือ of thermal treatment คือไม่มีการเผาเลย สีชมพูจ๋าๆ นี่คือ rarity สุดๆ โอ้โห ฟังแค่นี้ยังขนลุกซู่เลยอะนะ ขนาดแบบว่ารีวิวเองยังรู้สึกว่า โอ้โห มันมันหายากว่ะ มันใช่อะตัวนี้ แล้วพี่ๆ เชื่อไหมคะว่าเม็ดนี้สะอาดมากๆ inclusion น้อย จะบอกไม่มีเลยก็ผิด ยังไงต้องมีสายแร่ แต่น้อยมาก บวกถึงดีไซน์พี่ๆ ดูในคลิปค่ะ ดูในคลิปค่ะ ดูดีไซน์ค่ะ น่ารักไหม น่ารักขึ้นไปอีกประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงที่ว่าเขาใช้ natural fancy color shape หยดน้ำมาเป็นตัวล้อมทำให้สีของพลอยกับเพชรมันตัดกัน
รายการที่ เก้า แหวน pink sapphire ดีเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสองเก้า กรัม เพชร หกสิบห้า เม็ด หนัก หนึ่งจุดห้าสี่ กะรัตน้ำ เก้าสิบเจ็ด ความสะอาด วี เอส ถึง วี วี เอส Pink Sapphire หนัก สองจุดเจ็ดหนึ่ง กะรัตหน้ากว้างของแหวนที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร แหวนไซส์ ห้าสิบสาม เพิ่มลดขนาดฟรี สาม เบอร์ แต่ถ้าเกินนะครับชำระเพิ่มเบอร์ละ หนึ่งพัน บาท ขอส่งต่อในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ใครได้ไปเก็บให้ดี กำไรขึ้นเป็นเด้งๆแน่นอนภายในเวลาไม่นาน และทั้งหมดคือสินค้าที่หนูได้รวบรวมในตลอดระยะเวลามากถึงครึ่งปี เพื่อให้คลิปนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดพี่ๆเชื่อไหมว่ามีทั้งเก็บสะสมมาช่วงต้นปี กลางปี ระหว่างปี จนถึงตอนนี้ปาเข้าไปเข้าเดือนที่ เก้า แล้ว หนูเก็บล็อตนี้มาประมาณไม่ต่ำกว่า หก เดือน เพื่อจะให้เกิดคลิปนี้ให้ได้ รวบรวมแทบเป็นแทบตายให้ได้ เก้า ชิ้นที่มีสาระสำคัญพอที่ควรจะหันกลับมาดู และทุกชิ้นเราเลือกเฟ้นด้วยความตั้งใจมากับราคาที่สมเหตุสมผลที่สุด เอาเป็นว่าใครติดตามหนูไอรินอยู่ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ รวมถึงไลฟ์สดของเราที่จะมีในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ของในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ